สวยแล้วเราลืมปืนมา friendly ได้ไหม friendly ได้ไหมครับ
ว่า
เราบอกว่าเราเอาปืนมา friendly ได้ยินไหม
โหกระโดดยิงเลยอ่ะมึงจะแกล้งเกินไปแล้วเว้ย
<laughs> ว่าแม่งล่วงเลย <laughs> โคตรเร็วเลยเฮีย
อ๋อเนี่ยที่พี่บอกว่าสายเหลืองอะเหรออ๋อภาษาเราไม่รู้เอง
จบละกู
ไอ้พี่เอาผม บอกว่าโอ้ อะไรเนี่ยอะไรแก
โซโล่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 
เออ ขอปรับภาพ1,000ได้ครับ 1,600ลื่นๆไม่เกี่ยวจอคอมไหม ไม่เกี่ยวจอคอม จอคอม
ไม่เกี่ยว โอเคโอเค
นอนนี่ครับครับครับ ดี ตอนเลือดนะ โอ้โห คุยผมกันเลย เราต้องเริ่มที่อะไรก่อน อย่างแรกก็คือ ชื่ออะไรก่อน
ผมจำชื่อไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โหพี่อยู่ไหนวะ
ผมก็ไม่รู้ที่ว่า คือแบบ
แต่ถ้า
พอ
เราอยากได้การ์ดโจครับ
ไม่รู้จัก ครับครับที่เป็นครับ
สายเฮ้ยจะได้เป็นของแคน
วะ
อ้าวเหี้ยขวาไงใครวะเนี่ยมึงรู้ เออว่าจะถามนานแล้วมึงเป็นใครเนี่ย
ลูกศิษย์เนี่ยออกมา
ลูกไม่หวาน
กดไนท์แล้วผมสว่างผมกลัวแบบผมคอยชาร์จตัวที่เข้ามาใกล้ๆให้พวกพี่
ขวาขวาขวา
พี่คอยยิงตัวไกล
โอเคน้อง
แตกแตก
พี่คอยยิงตัวไกลๆให้ผมไง
เหี้ย
เกิดอย่างพี่
ตายหนึ่งโอ้เป็นแปด
แต่กูไม่เห็นบางตี้เลย โอ้โหโคตรไกล ไกลมาก ไกลมาก
พี่โดมจี้ไปแล้วนะพี่
หมอบสิครับผมจะได้ยิงง่ายๆขึ้น แตกไปเด แตกแตก
ต่อแล้วไงนายไม่นี่เอง
นั่นน่ะ ไปไหนแล้วเอ่ย ตรงกลาง ตายไอสัตว์ตายไอสัตว์ตายสงกรานต์ตาย สงกรานต์ตายไม่มีคนวิ่งมาตรงนู้นด้วยตัวหนึ่ง
เออไงก็ตรงที่ตรงกลาง
พี่ลองมาเล็งอยู่มาเล็งพี่อยู่มาเล็งพี่อยู่มาเล็งพี่อยู่
แตก
อีกตัวมาเล็งพี่อยู่ดับเพลิงขึ้นไปแล้ว
ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรโต้
โดนตาย
ต้องการเหรอ
สงกรานต์ตาย